การขยายโครงการ ChOPA and ChiPA Game โรงเรียนบ้านหนองมะแซว โรงเรียนบ้านหนองมะแซว อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลศึกษาปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวน เก้าสิบ คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบ คน ได้ดำเนินการกิจกรรมการจัดการปัญหาเด็กอ้วน เตี้ย ผอม ด้วย ChOPA and ChiPA Game มีขั้นตอนดำเนินงานดังนี้ ระยะเตรียมการ ผู้อำนวยการและคณะครูร่วมประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ต่อการจัดโครงการ กิจกรรมรวมถึงการมอบหมายงานส่วนต่างๆ ให้ครูประจำชั้นทราบ และร่วมกำหนดแผนการดำเนินงาน ระยะปฏิบัติการ สำรวจภาวะโภชนาการนักเรียนโดยครูประจำชั้น และประเมินภาวะทุพโภชนาการโดยครูอนามัยโรงเรียน คัดกรองนักเรียนที่มีภาวะทุพโภชนาการ เพื่อดูแลปรับปรุงพฤติกรรมการบริโภคอาหารที่เหมาะสม พัฒนาทักษะกิจกรรมทางกายของนักเรียนทุกคน จากการสำรวจภาวะโภชนาการของนักเรียนทุกคนพบว่า มีนักเรียนที่อยู่ในเกณฑ์ทุพโภชนาการค่อนข้างสูง คิดเป็นร้อยละสิบ ดังนั้นโรงเรียนจึงจัดกิจกรรมทางกายขึ้น ดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมเต้นแอโรบิกด้วย ChOPA and ChiPA Game และเก้าอี้ขยี้พุง เป็นกิจกรรมที่จัดหลังพิธีหน้าเสาธง ในเวลา แปดนาฬิกาสิบห้านาที ถึงเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที เป็นระยะเวลา สามสิบ นาที ต่อวัน ทุกวันอังคารและวันศุกร์ กิจกรรมกีฬาและนันทนาการตามอัธยาศัย เป็นกิจกรรมที่นักเรียนจะได้เล่นตามอัธยาศัย และตามความถนัด เช่น ฟุตบอล วอลเลย์บอล ตะกร้อ และเปตอง ซึ่งนักเรียนจะได้ทำกิจกรรมเหล่านี้ในช่วงเวลาพักเที่ยง เวลาก่อนกลับบ้านในทุกวัน และการแข่งขันกีฬาสีภายใน โดยรวมนักเรียนจะมีกิจกรรมทางกายรวม หกสิบ นาทีในหนึ่งวัน ระยะประเมินผล โรงเรียนบ้านหนองมะแซว ได้ติดตามประเมินผลจากการวัดน้ำหนักส่วนสูงของนักเรียนทุกเดือน โดยครูประจำชั้น และประเมินภาวะทุพโภชนาการทุก สาม เดือน โดยครูอนามัยโรงเรียน และทดสอบสมรรถภาพร่างกายภาคเรียนละหนึ่งครั้ง และจัดอาหารกลางวันให้มีสารอาหารครบถ้วน ส่งผลให้นักเรียนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีนักเรียนที่อยู่ในภาวะอ้วน ลดลงร้อยละ ห้าสิบ ภาวะผอมร้อยละ ห้าสิบ กิจกรรมครั้งนี้สามารถนำไปสู่การพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนเก่ง คนดี มีความสุข สุขภาพพลานามัยแข็งแรง ดำเนินชีวิตในปัจจุบันได้อย่างสมดุล